คลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาโดนแบนชั่วคราวนะครับ Messenger หรือข้อความโดนแบนชั่วคราวของ Tiktok นะครับ ถ้าใครกำลังเป็นอยู่นะครับ ที่โดนแบนแบบชั่วคราวของ ข้อความ Tiktok นะครับ อาจจะเมื่อกดโดยไม่รู้ตัวหรืออาจจะไม่ได้ทำผิดอะไร แต่ก็ส่งข้อความไม่ได้โดนแบนชั่วคราวนะครับ ในกรณีโดนแบนชั่วคราววิดีโอนี้ จะสามารถแก้ไขได้แบบเบื้องต้นก่อนนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาที่หน้าโปรไฟล์ Tiktok แบบนี้ก่อนนะครับ แบบผมเนาะถ้าใครโดนแบนชั่วคราวนะครับ แล้วก็มาที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่มุมบนขวามือขีดสามขีดครับ มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ มาหาคำว่ารายงานปัญหานะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าพอเรามารายงานปัญหาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ มาที่ส่งรายงานครับ ให้คุณผู้ชมนะครับบอก ปัญหานะครับ เช่นบอกข้อเสนอแนะให้เราทราบนะครับ ก็คือให้เราบอกไปเลยว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเกี่ยวกับทางด้านข้อความหรือ อาจจะ ทำผิดกฎโดยไม่รู้ตัวก็เอายื่นรายงานให้ทางทีมงาน Tiktok เขาทราบก่อนนะครับ เช่น อันนี้ผมกรณีนี้ผมขอทำเป็นตัวอย่างให้นะครับ เช่นอ่า Messenger นะครับ ข้อความกดส่งไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับโด โดนแบนชั่วคราวนะครับ ช่วยตรวจสอบ อีกครั้ง นะครับ พิมพ์ไปแบบนี้ก็ได้ครับ หรือพิมพ์ไปอย่างอื่นก็ได้นะครับ นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ หรือถ้ามีรูปประกอบก็ใส่รูปประกอบไปได้ เราก็กดส่งไปก่อนนะครับ ถ้าทาง Tiktok เขาตรวจสอบแล้วนะครับ เราไม่ได้ผิดจริงๆ เขาอาจจะให้เรา ยื่นหรือยืนยันนะครับ บัตรประจาประจำตัวประชาชนหรือบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็เราก็ทำตามขั้นตอนเข้าไป ถ้าเป็นชั่วคราวโดนแบนชั่วคราวมีสิทธิ์ที่จะกลับมาส่งข้อความได้ปกติได้นะครับ ก็มีเคสนี้หลาย ๆ ท่าน ก็เป็นกันเยอะนะครับ ปัญหาเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ แต่ละบุคคลอาจจะ อาอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะส่งรูปภาพ ไปแล้วผิดกฎ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือบางทีกดตัวเลข ก็โดนเหมือนกันนะครับ มันมีหลายแบบนะครับที่ทำให้เรา อ่าโดนแบนแบบชั่วคราว แต่สามารถ ยื่นรายงานหรืออุทธรณ์แล้วก็สามารถกลับมาใช้งานได้ก็มีหลายเคสเหมือนกัน แต่เบื้องต้นให้ทำประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ส่งปัญหาไปก่อนแล้วก็ ให้ทางทีมงานเขาตรวจสอบ พอตรวจสอบเสร็จเขาอาจจะ อ่าส่งกลับมาให้เรายืนยันอะไรสักอย่างพอเรายืนยันโอเคแล้ว ก็กลับมาใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้แบบเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็เป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาให้เนาะสำหรับคนที่โดนแบนข้อความ Messenger ของ Tiktok นะครับ แบบชั่วคราวย้ำนะครับ แบบชั่วคราว ถ้าแบบถาวรปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ต้องเปลี่ยน Account ใหม่เลย เพราะเราโดนถาวรแล้วนะครับ มายื่นอุทธรณ์ก็ไม่ได้นะครับผม โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็มาบอกวิธีแก้แบบเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนได้หรือไม่ได้ยังไง คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม ผมก็จะได้ช่วยหาช่องทางใหม่ๆมาให้อีกนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ